ฮัลโหล สวัสดีนะคะ นี่ก็เป็น อี พี สอง นะคะของ Mardi Himal Trek นะคะสำหรับคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ได้เขียน trekking list ไว้ให้ว่าแบบก่อนจะไปเนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวเส้นทางนะคะว่า Mardi Himal Trek นี้นะคะ มีความยากง่ายแค่ไหนนะคะ โดยเราจะเริ่มตั้งแต่วันแรกที่เดินทางจนถึงวันสุดท้ายเลยนะคะสำหรับ Mardi Himal Trek นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเดินทางแค่ ห้า วันนะคะ แต่ว่าถ้าไปจริงๆจากประเทศไทยนะคะ ก็จะใช้เวลาทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ
เจ็ด วันนี้คือสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าแนะนำเลยก็คือ แปด วันนะคะ ก็คือเราไป แปด วันเราก็จะมี free day วันหนึ่งก็คือวันสุดท้ายก่อนที่จะกลับนะคะ มันก็รู้สึกดีกว่านะคะ ไม่เร่งรัดจนเกินไปนะคะโอเคเรามาพูดถึงการเดินทางกันดีกว่าค่ะ เราก็จะนั่งเครื่องไปนะ ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งนะคะ จากไทยไปกาฐมาณฑุ
ใครที่จะไป trekking ที่ Mardi Himal นี้นะคะ ก็จะต้องเดินทางไปที่โพคารานะคะ สามารถนั่งเครื่องไปได้นะคะ ก็ประมาณ สามสิบ นาทีเนี่ยแหละค่ะ ค่าเครื่องก็ประมาณ ร้อย ยู เอส ดี นะคะ ประมาณ สามพัน กว่าบาทเกือบจะ สี่พัน นะคะ อยู่ที่ค่าเงินนะคะ อันนี้คือขาไปอย่างเดียวนะคะ ส่วนใครที่แบบอยากจะประหยัดตังค์ขึ้นมาหน่อยก็สามารถนั่งรถบัส แต่ว่ารถ sleeper bus มันมันจะมีแค่ช่วงเช้านะ ส่วนช่วงบ่ายก็จะมีแค่รถแบบเหมือนรถตู้อะซึ่งมันก็ <laughs> เราก็ลองขาไปจะบอกว่า oh my god ก็คือไกด์เขามารับเราที่สนามบินใช่ไหม แล้วเขาก็พาเราไปนั่นแหละสถานีรถบัสนั่นแหละ เขาก็ซื้อตั๋วให้เราเออแล้วก็ขึ้นรถตู้ไปด้วยกัน ซึ่งรถตู้คันนั้นอ่ะโอ้โห <laughs> คือเหมือนเขาพยายามให้ผู้โดยสารแบบนั่งเต็มตลอดเวลา ขนาดเต็มแล้วแบบระหว่างทางเขายังเรียกผู้โดยสารเรื่อยๆ มันก็เลยแบบ ต้องนั่งแบบเนี้ย นั่งแบบขยับแทบจะไม่ได้ <laughs> ตลอดทางแล้วคิดดู โห ทางแบบเนี้ย ขับรถแบบเนี้ย ก็คือแบบไม่ขับในเลนของตัวเองอะเราเราไม่กล้าหลับแบบไม่กล้านอนหลับ เราต้องแบบมองทางตลอดเวลาอย่างเงี้ย <laughs> รู้สึกว่าใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ เก้าถึงสิบ ชั่วโมงนะกว่าจะถึง นั่นแหละ วันแรกก็เป็นวันที่แสนจะทรมานมากๆเลยนะคะ ถ้าแนะนำก็นั่งนั่งเครื่องบินไปดีกว่านะ แต่ว่าเครื่องบินมันก็จะมีความเสี่ยงอย่างหนึ่งตรงที่บางทีสภาพอากาศไม่ดีอย่างเงี้ย เราก็จะถูก cancel ได้แต่ขากลับตั้งใจจะนั่งเครื่องกลับ แต่ว่าก็ได้กับรถบัสเฉยเลยนะคะ พอแรกไปถึงก็เพื่อนเรารออยู่ที่นู่นอยู่แล้วนะ เออเราก็เลยไปพักคืนนึงพักโรงแรมเดียวกับเพื่อนนั่นแหละ แล้ววันที่สองต่อมาแล้วค่อยเริ่มเดินทาง ก็จะไม่ได้เริ่มเช้ามากประมาณเที่ยงเที่ยงนะถึงจะออก ไกด์เขาก็จองรถให้เราแล้วเป็นรถจี๊ปนะคะ ในการที่จะเดินทางไปที่ทางเริ่มต้น trek นะคะ เราไม่ได้จองทัวร์ผ่าน agent หรือว่าเราไม่ได้ไปกับทัวร์ไทยเลยนะคะ ก็คือไกด์อันนี้คือเพื่อนเราเป็นคนหาให้โดยตรงนะคะ ซึ่งเขาก็พาลูกหาบมาด้วยนะคะ คนหนึ่งเราไปทั้งหมด สาม คนนะคะในทริปนี้สำหรับการเดินทางวันที่สองเนี่ย จะบอกว่าทางก็ก็แย่เหมือนกันนะคะ นั่งรถจี๊ปไปก็แย่อยู่ประมาณ สามชั่วโมงมั้ง ระหว่างทางเขาก็แวะซื้อผลไม้อะไรของเขานะคะ เขาจะชอบซื้อแอปเปิลเพราะว่ามันจะอยู่ได้นานนะอืมพอไปถึงเนี่ยก็เริ่มเดินเลย ก่อนเดินใครอยากจะเข้าห้องน้ำก่อนก็เข้าได้นะคะ มันจะมีที่พักหนึ่งอ่ะ เออ ก็สามารถขอเขาเข้าได้ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มเดินนะคะ จะบอกว่าทางมันแบบว่า ถ้าไม่บอกนึกว่าเราอยู่ประเทศไทยอ่ะ คือเส้นทางเหมือนประเทศไทยมาก เราเดินช่วงเดือนเมษานะคะ ไม่ได้มีหิมะไม่ได้อะไร ก็คือป่าอะไรเงี้ยมันก็คล้ายไทยมากๆเลยอ่ะ เดินไปแรกๆอ่ะมันก็จะมันไม่ชันอะไรเลย <laughs> มันเดินไม่ยากอ่ะ แล้วก็ระหว่างทางก็จะมีที่พักเรื่อยๆเลยค่ะ ห้องน้ำก็ไม่ต้องห่วงเลย ก็มีเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ ก็ขอเขาเข้าได้ บางที่ก็คิดตังค์บางที่ก็ฟรี ส่วนใหญ่ก็ก็ฟรีแหละ ก็จะบอกว่าวันแรกเป็นวันที่ชิลที่สุดแล้วนะคะ เราเดินไปแค่ชั่วโมง ชั่วโมงนิดๆก็ถึงที่พักของเราแล้ว เพราะว่าไกด์เลือกที่พักให้เราที่แบบอยู่ไม่ไกลมากนะคะ เออเราก็ได้พักผ่อน กินข้าวเขาก็มีร้านอาหาร มีไก่ มีผัก แต่ว่าไม่มีหมูนะ ส่วนวันที่สองนะคะ เราก็ตื่นเช้าแบบตีห้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ก็สวยดีค่ะ แต่จะบอกว่าอากาศที่นั่นมันแบบท้องฟ้ามันจะแบบมีอะไรขาวๆแบบเหมือนไฟป่าอะไรเงี้ย เออตลอดเวลามันมันไม่สดใสอ่ะพูดง่ายๆนะคะ มันก็เลยมองเห็นภูเขาอะไรเงี้ยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ อากาศก็คือร้อนเลยแหละ <laughs> วันที่สองนะคะ การเดินนะคะ ทางมันก็จะเริ่มมีบันไดขึ้นมาแล้วค่ะ มันก็จะเป็นบันไดแบบไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ทางตรงก็มี ถามว่าเดินยากไหม ก็ไม่ยากค่ะ แต่ว่าวันที่สองเป็นวันที่เดินนานมากประมาณหลายชั่วโมงอยู่ทั้งวันเลยแหละ กว่าจะไปถึงที่พักที่สองนะคะ วันที่สองเราพักที่ Rest Camp นะคะ ลืมบอกไปว่าที่พักส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกันเลย ซึ่งเขาจะเรียกว่า Tea House นะคะ ก็คือแบบมันจะเป็นบ้านเหมือนแบบห้องแถวอะแล้วแต่ละห้องก็จะมีประมาณ สองสามเตียง ส่วนใหญ่เลยนะ จะเห็นเป็นสามเตียง ก็คือห้องหนึ่งก็จะอยู่ได้สามคนนะคะ ห้องส่วนกลางเหมือนล็อบบี้อย่างเงี้ย ก็จะเป็นที่ที่คนแบบไปนั่งจิบชากาแฟกัน หรือว่าสั่งข้าวกินอะไรเงี้ย เขาก็เลยเรียกว่า tea house ละมั้ง เขาก็จะมีแบบก่อไฟด้วยเพื่อให้ความอบอุ่นนะคะ เพราะว่าที่นั่นก็คือจะไม่ได้มีแอร์ ไม่ได้มีพัดลมนะคะ ธรรมชาติล้วนๆนะคะ ส่วนไฟฟ้าก็ก็มีค่ะ ใช้ได้ชาร์จแบตได้นะคะ แต่ว่าชาร์จแบตก็จะเสียตังค์นะคะ น้ำดื่มก็เสียตังค์เหมือนกัน แบบ ถ้าเราแบบอยากได้น้ำร้อนหรือว่าอยากเติมน้ำ แนะนำให้เตรียมขวดไปขวดหนึ่งนะ ขวดพลาสติกก็ได้หรือว่าเป็นขวดที่เตรียมไปเองจากไทยอลูมิเนียมอะไรก็ได้แหละ แต่ว่าถ้าจะเราจะ refill น้ำอ่ะ เราก็ต้องเสียตังค์นะคะ ซึ่งน้ำที่นั่นมันก็จะไม่ได้สะอาดนะคะ มันก็เลยต้องเป็นน้ำต้มเนาะ เราชอบมากๆเกี่ยวกับมาการมาเดิน trekking ที่ Mardi Himal เป็นสิ่งที่เราแบบคาดไม่ถึงเลยนะ ก็คือมันมี Wi-Fi มี Wi-Fi แทบจะทุกที่เลย เออแบบที่พักเงี้ยก็มีนะ แต่ว่าก็นั่นแหละก็ต้องเสียตังค์อะนะ <laughs> ทริปเนี้ยเราไม่ได้เราไม่ได้ซื้อเน็ตไปนะ เราไม่ได้ซื้อแพ็กเกจเน็ตอะไรเลย เราก็แค่เชื่อม Wi-Fi อย่างเดียว แล้วว่ามันก็ดีแหละ วันที่สามนะคะ เป็นวันที่ต้องเดินเยอะอีกแล้วค่ะ เดินเยอะกว่าวันที่สองอีกนะคะ แล้วทางก็จะเป็นบันไดแบบเยอะกว่าเดิมนะคะ แบบเดินแบบประมาณสักแปดชั่วโมงได้นะคะ กว่าจะไปถึง high camp นะคะ ก่อนจะถึง high camp เราจะผ่าน low camp ก่อน เราก็สามารถนั่งพักหรือว่าจิบกาแฟ ซื้อกาแฟซื้ออะไรกินได้เนาะ แล้วก็ก็จะเริ่มเจอกับดอกไม้แล้ว เพราะว่าช่วงที่เราไปเป็นเหมือนช่วงแบบ blossom ดอกไม้กำลังบานอะไรเงี้ย เออ มันก็จะเห็นดอกไม้สวย สวยเลย ดอกมันจะเขาเรียกว่าดอกอะไรอะแต่มันเป็นดอกประจำชาติของเนปาลเลยนะ เดี๋ยวเราจะแปะชื่อไว้ให้ <laughs> ก็สวยสวยอยู่ ระหว่างทางก็จะเจอควายด้วยนะ เออ มีควายแบบ ไม่รู้ควายมาจากไหน คนเลี้ยงหรือเปล่า เออ แต่ว่าที่รู้คนเนปาลเขากินควายด้วยนะ ควายเขาก็เหมือนไทยเลย แต่แต่แปลกกว่าตรงที่แบบขนขนควายเขาจะเยอะกว่าควายไทยนะคะ <laughs> วันที่สามก็ถือว่าเป็นวันที่ถือว่าเดินเหนื่อยที่สุดแล้ว เพราะว่าระยะทางมันก็ไกลมาก เดินเท่าไหร่ก็ไม่ถึงสักทีนะก็จะถึง จะบอกว่าที่ high camp นะคะ อากาศเริ่มจะหนาว หนาวกว่าวันแรกกับวันที่สองวันที่สามคือแบบกลางคืนนะหนาวหนาวมาก เราใส่เสื้อตั้งหลายตัวนะวันนั้น แต่ว่าเราก็นอนไม่หลับไง <laughs> เพราะว่ามันอึดอัด สุดท้ายเราก็ได้ถอดออกอยู่ดี แล้วก็ใส่แค่สองสามตัว แล้วก็ผ้าห่มนะคะ high camp มีห้องน้ำเหมือนกัน แต่ว่าน้ำเริ่มจะน้อยแล้ว ก็คือจะไม่สามารถอาบน้ำได้แล้ว อาบน้ำแค่วันแรกกับวันที่สอง วันที่สามนี่คือไม่มีน้ำให้อาบแล้ว แค่น้ำฉี่อะแค่ฉี่ยังไม่มีน้ำจะราดนะคะ ส่วนวันที่สี่ค่ะ ก็เป็นวันที่เราจะไปจุดชมวิวที่สวยที่สุดเลยค่ะ จุดชมวิว Mardi Himal นะคะ ก็เราต้องตื่นเช้ามาเลยค่ะตีสามนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็พร้อมเดินนะคะ ไปถึงจุดชมวิวก็นานอยู่นะ เป็นสองชั่วโมงกว่าแล้วมั้ง เราก็จำไม่ได้ว่ะ <laughs> ประมาณสองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้แหละ ซึ่งมันสวยมากทุกคน ระหว่างทางอ่ะ ก็บันไดรัวๆเลย บันไดขึ้นแบบ up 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 รัวๆไปกับเพื่อนคนนี้มีอายุแล้วเขาก็เลยไม่ไหวแล้วนะคะ เขาเลยได้กลับไปที่พักกับไกด์แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงให้ไปดูแลนะคะ ส่วนเราก็ขึ้นไปต่อค่ะ ไปกับลูกหาบนะคะสองคนนะคะ จะบอกว่าดีใจมากที่ไปถึงตรงนั้นได้นะ เส้นทางมันจะเหมือนไทยใช่ไหมแต่ภูเขาแบบเนี้ย ประเทศไทยไม่มีแน่นอน มันเป็นแบบ Oh my god amazing มาก ข้างบนก็จะมีพวกชาร้อนกาแฟร้อนขายเออก็จิบอะไรร้อนๆตามบรรยากาศแบบนั้นก็คือดีมาก แล้วหลังจากนั้นเราก็กลับลงไปที่ low camp นะคะ ไปพักที่ low camp จริงๆแล้วทริปนี้เราตั้งใจจะไป base camp นะคะ base camp ก็คือต้องเดินไปอีกประมาณต่ำๆก็ สองชั่วโมงครึ่งนะคะ หรือถึงสามชั่วโมงแล้วแต่ว่าเราเดินเดินเก่งแค่ไหนอะแต่คือไกด์ไกด์แนะนำบอกเราว่าอย่าไปเพราะว่าคือถ้าเราไปอะเดี๋ยวจะไม่มีใครดูแลไง เพราะว่าไกด์เขาต้องดูแลเพื่อนเราอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่แนะนำให้เราไปเขาก็เลยโอเคไม่เป็นไรถือว่าได้เห็นตรง viewpoint ก็ก็ถือว่าสวยแล้ว ซึ่งเราสังเกตต่างชาติหลายคนมากเลยนะเขาก็ไปถึงแค่ viewpoint แล้วเขาก็กลับ ก็แล้วแต่ว่าเรามีเวลามากน้อยแค่ไหนเนาะหรือว่าเราจะเดินไหวขนาดไหนนะคะ โชคดีมากเลยอะที่เราไม่ได้ไปอะไม่ได้ขึ้นไป base camp อะคือแบบฟ้าร้องฝนตกแบบจนเราต้องอยู่แต่ในห้องอะอืม ซึ่งไม่ได้ตกแค่วันที่สี่นะ วันที่สามก็ตกเหมือนกัน แต่ตกแค่แป๊บนึง ก็จะบอกว่าอากาศอากาศแปรปรวนมาก เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ฝนตกนะคะ เตรียมเสื้อกันฝนไปด้วยนะคะ จะบอกว่าขาลงวันแรกเรายังไม่เจ็บไม่เจ็บเท้านะ เป็นวันที่สุดท้ายวันขากลับวันที่ห้าเราเพิ่งมาเจ็บตรงน่องอะขาลงรู้สึกว่าไม่ไกลมาก ไม่นานมาก ไม่นานมาก ประมาณสามชั่วโมงนี่แหละเขาพาเราลงไปอีกทางหนึ่งนะ ไม่ใช่ทางเดิม เหมือนจะใกล้กว่าเดิมอ่ะ ก็ก็นั่นแหละก็จะเป็นบันไดแบบบันไดปูนอ่ะ อืมก็เดินลงไปแบบตึ๊ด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 ลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ข้อดีของการไปหน้าร้อนก็คือแบบถนนทางมันไม่ลื่นอ่ะ อืม แล้วก็ล้มไปประมาณแค่สองครั้ง <laughs> แต่ไม่ใช่เพราะลื่นเพราะว่าหินเยอะหินเยอะมาก อืม พอเดินไปถึงข้างล่างก็จะเป็นโฮมสเตย์แล้วก็มีรถจี๊ปมารับเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งจุดที่รถจี๊ปมารับจะเป็นคนละจุดกับตอนที่เราไป trek ตอนวันแรกนะ เหมือนจะเป็นทางที่ใกล้เรามากขึ้นอ่าแต่ว่าต้องนั่งรถนานกว่าเดิม กว่าจะไปถึงโพคาร่านะคะ ทางก็นั่นแหละ <laughs> ก็มีดีบ้างแย่บ้างนะคะ แต่คือบอกได้เลยว่าฝุ่นฝุ่นเยอะมากก็นั่นแหละค่ะ เป็นการรีวิวเส้นทาง ก็จะบอกว่าถามว่ามันยากไหมสำหรับเรา มันไม่ยาก มันไม่ยากเลยทางมันดีมากมันแต่ว่ามันแค่แบบว่าระยะทางมันไกลอะเทียบกับประเทศไทยก็เหมือนเหมือนเวลาไปภูกระดึงอะมันไม่ยากมันแค่ไกลมาก เดินบางทีรู้สึกแบบเมื่อไหร่จะถึงสักทีเนี่ยอะไรเงี้ย เดินจนเบื่อนะคะ <laughs> สำหรับวันที่ห้าเนี่ยเรามาถึงโพคาร่าก็ถือว่ามันยังไม่ค่ำค่ะ ช่วงประมาณบ่ายๆมั้งบ่ายๆหน่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็เลยมีเวลาพักผ่อนนะคะ ไปนวด กลับมาจากนั่นก็คือเป็นวันชิลเลย แต่คือขานี่แบบ oh my god เดินยากมาก เดินลงบันไดแทบจะไม่ได้เลยนะคะ ส่วนวันที่ หก นะคะ ก็จะเป็นวันชิล วันชิลวันสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับนะคะ ก็คือเราจะชิลทั้งวันเลย เราจะเที่ยวโพคาราก็ได้นะคะ แต่ว่าทริปที่แล้วที่เรามาเราเราเที่ยวโพคาราจะหมดหมดแล้วมั้ง เราก็เลยไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ ก็แค่relax อยู่ที่ที่พักนะคะ แล้วจริงๆเรามี flight วันที่ เจ็ด วันต่อไปอะที่ที่เราจะกลับเรามี flight เรา book flight ไว้ตอนเช้า แต่ flight เรามันถูก cancel เฉยเลย เราก็เลยได้กลับรถบัสนะคะ เป็นรถบัสแบบ sleep sleeper bus ตอนตอนเย็นของวันที่ หก ซึ่งมันก็โชคดีมากที่เราได้จองทันนะ เป็นรอบสุดท้ายก็คือรอบสองทุ่มกว่า คือเป็นที่นั่งสุดท้ายด้วย คือถ้าเราตกรถบัสคันนั้นน่ะ เราก็จะตกเครื่องที่กาฐมาณฑุไปประเทศไทยเลย ถือว่าเราโชคดีมากๆเลยนะคะ ส่วน sleeper bus ที่เราไปมันก็ถือว่าโอเคอยู่ ราคาก็พันหกร้อยรูปีเหรอ รูปีเนปาลนะคะพันหกร้อยก็ไม่แพงมาก แล้วก็รถเขาถือว่าดีอยู่ อืม ดีกว่ารถตู้ที่เราไปตอนแรกอะ่ะ เพราะว่ามันเป็นรถแบบ tourist bus นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะที่ใช้รถนี้ เราก็ไปถึงวันที่ เจ็ด เราก็ไปถึงประมาณเช้าๆ มากๆ ประมาณตีห้าหรือเปล่า นั่นแหละ เรามีเวลาเพราะว่า flight เรามันบ่ายโมงตรง เราก็เลยไปนอนเล่นบ้านเพื่อนค่ะ ไป <laughs> ไปนอนพักผ่อนบ้านเพื่อน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปที่สนามบินแล้วก็กลับประเทศไทยนะคะ ทริปนี้มันก็สนุกดีอะแรกๆนะแรกๆก็รู้สึกว่าสนุกไปกับเพื่อนอะไรเงี้ย แต่หลังๆความ enjoy มันน้อยลง เพราะว่า <laughs> คือเราอะเที่ยวคนเดียวมาตลอดไง แล้วเรารู้สึกว่าทำไมฉันต้องแบบรอเธอตลอดเลยทำไมฉันต้องแบบ ฉันอยากจะไปถึงตรงนั้นนะ แต่ฉันก็ไม่ได้ไป เพราะว่าฉันกังวลเกี่ยวกับเธออะไร บอกเลยนะถ้าเรามาคนเดียวเราไปถึง base camp ได้เลย เราพูดเราพูดได้เลยนะว่า ไม่มีอะไรเกินความยากเกินความสามารถของเรานะ ที่เราไม่ได้ไป เพราะว่าเราเป็นห่วงเพื่อนเฉยๆนะคะ ส่วนใครที่อยากได้contact ไกด์หรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับทริปนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราลืมพูดอะไรไปอีกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวทริปหน้า แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะไป Everest Base Camp คราวหน้านะ คราวนี้มีเวลา ห้า วัน ก็ก็ถือว่า ห้า วันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายเหมือนกันนะ เพราะว่าเราไม่เคยเดินป่านานขนาดนี้ไง อย่างมากก็คืนเดียวที่ไทยอะแต่เนี่ยเราไปแบบ ห้า วันเลยนะ เออ ก็ถือว่าภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะ <laughs> แล้วคือวิวก็คือแบบคุ้มค่ามากเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า จะทำอะไรต่อ จะพาไปเที่ยวไหนก็ติดตามได้นะคะ หรือว่าอยากให้เราทำคลิปอะไรไปเที่ยวไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย.